มา อ้าวแล้วทำไมไม่โดดโรงงานวะเนี่ย
เราก็รอโดดอยู่
ไม่โดดไหนวะเนี่ย <laughs> ผมก็ลืมเลยว่าจะมองคน เสบียงทำไมไม่อยู่บนใน หลังคา โรงงานนี้วะ
โอ้โห ที่อยู่นี้เล่นยากเหมือนกันนะ
เล่นยากพี่ถ้าเครื่องบินไม่ผ่านนี่ก็จบอ่ะ
อ้าว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีไอ้นี่มันเนี่ยธนูอ่ะ
เฮ้ยตรงผมเพียบเลย
ฝั่งนู้นพี่
ล้มล้ม
เฮ้ยผมยังไม่มีปืนเลยเนี่ย
อยู่ข้างบนบันไดเนี่ยบนเนี่ย ตรงนั้นมีตัวอยู่นะระวังนะ มันวิ่งแวบๆแวบๆอยู่นี่ไปไหนล่ะ
หาคำก่อน
โอ้ลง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 เอ้ยหอนาฬิกาหอนาฬิกาสองตัว สามตัวสี่ตัว
สามตัว ตีหนึ่งอ่ะ
สี่ตัวพี่
ตรงผมเพียบเลย
เอ้า
แตกสามครับ
กระสุนจะหมดหรอพี่เอ้ย
ผมก็เหลืออยู่แม็กเดียว
ต้องถอยแล้ว
ไม่มีกระสุนใจไปถอยก่อนจุ๊บ โรงพยาบาล ยาไม่มีด้วยเรื่องของเรื่อง
โอเคโอเค ไปแล้วมันยิงกันแล้วพี่ มีคนมีตี้อื่นมาช่วย ช่วยให้เราได้มีเวลาหลบ <laughs>
ไอเสือเพน
เสือหมอบเสือหมอบเสือถอยถอยถอยกระสุนหมด อุ้ย ว่าจะไปปล้นมันซะหน่อย
เกือบตาย
เกือบตายเลยโอ้โห
ไปไหนดีโคชิน็อก
โอ้ยฟาร์มาไม่มีจับโคชิโนโคชิโน ฟาร์มาไม่มีจับเองว่าได้ยิงแต่มันเข้าทีได้เจ็ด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 
แม่งเจอแก
โอ้ย ยังเสียงลมใครเออ วุ่นวุ่น
มีเหตุการณ์ต่อสู้แล้วนะ
ตายแล้วกระสุน เอ อาร์ ไม่มีเลยตายแล้วตายแล้ว โอ้ยจะไปฟาร์มไหนเนี่ยกระสุนมันจะมีเนี่ย
มีซองเก่าอ่ะ ซองเดิมมีรถมา
เออ ปลดมาเลยพี่
ปล้นยังไงกระสุนทำยังกับมีกระสุน มาสองตัว
เออเออยิงแล้วมันยิงแล้ว สวยนั่นไงเห็นไหม
ปล้นมันปล้นมันปล้นมัน
ท้ายพี่ก็ต้องได้ปล้น
มียาแล้วมียาแล้ว
มันอยู่ไหน เป็นลื้ออยู่ไหน
เพื่อนมันลื้อไปแล้วไง
มี เอ็มเจ็ดเก้า
เอ้า
ครับ
เอ้าเก็บเสียงหาย
มี เอ็ม เจ็ดเก้า ครับ
เห็นเจ็บกาวไม่เล่นครับ
เก้า ไม่เล่นแล้วครับ
เดี๋ยวเล่นเลย
พี่นันใครใครใครเลือดลด อยู่นิ่งๆนะ
ผมจะเลื่อนทำไม มันมาจิ้วให้ป่ะ
อะไร
จิ้วให้ไหม
พี่เลือดเต็มเนี่ย
ของม่อนน่ะของม่อนน่ะ
อ๋อ สิ
ดูแต่เลือดดูเลือดคนอื่นไม่ดูเลือดตัวเอง
นี่เก็บเก็บเสียงพี่เก็บเสียง
เอาจับสามไหมจับสาม
ฮะ
จับสามจับสาม
เอาเอาเอาพี่ ใส่ความมาร์กหน่อยพี่
ปามาเอาขาตั้งไป
มามา อะไรก็ได้ เนี่ยมีเก็บเสียงตรงเสาป้ายนะ
เอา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  ขาตั้ง
นี่นี่นี่ผมจริงแล้วผมก็ผิด
ใช้ใช้เลยเดี๋ยวใช้ถ้าใช้ได้ก็ใช้แต่พี่มี muzzle สามแล้ว เอาเอา muzzle สามพี่ไปใช้ไหมล่ะ
เอา เอาไปดิ
ชอบชอบใช้อันไหน
แล้วแต่
พร้อมที่จะบุกหอเอาผมไปทางไหนวะเนี่ย
ไปไหนโรงงานหรือขึ้นข้างบน
วิ่งตรงเนี่ยครับพี่เข้าโพเข้าไอบีมาบีมา
บีมาโอเคไป เราก็ก็ต้องขึ้นข้างบนก่อนแหละเราค่อยลงไปบีมา
ใช่ เบี่ยงเบี่ยงพลิกเบี่ยงพลิก
ขึ้นพีค
airdrop ตรง peak เพียบเลย
เออใครจะเอา ice wall มีสี่ลูก
ผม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 ยังไม่มีเลย
มามา มอนมียัง
มีแล้วพี่มีแล้ว
โอเคครับ
เอ็มเจ็ดเก้า
<laughs>
เล่นดีเปล่าวะ
ก็น่าเล่นอยู่นะ
ฮะ
ไม่ได้แต่เมื่อกี้
วงเล็ก
เมื่อกี้เก็บกันไปยังอะ
มีใครได้ยินว่าใครถามเอ็มเจ็ดเก้ามีหรอตรงไหน
ผมผม
น้องไม่ได้เก็บลูกมามั้ง
มีลูก เก็บลูกได้เก็บลูกมาป่ะ
เออ กระเป๋าเต็มหมด
ยาผมมีห้ากล่องนะใครจะใช้บ้างบอกนะ อยากเปลี่ยนปืนจัง แต่ยังไม่เจอเลย
นี่จะเปลี่ยนอะไรสกา
อาจจะเป็นสกา เพราะตอนนี้ เอ อาร์ มีอยู่ร้อยเดียว ก็คงต้องเป็นสกา
ผมมีอยู่ร้อยสามสิบห้านัดเนี่ยปามาร์ค
เราต้องปล้นกันอีก
เนี่ย เอ็มหกศูนย์
ไม่เอาแล้วผมใส่จับใส่อะไรเรียบร้อยแล้ว ไม่มีสโคปเลยอ๋อสโคปสองแล้ว
เก้าตัวมันอยู่ไหนวะ แปดตัวนี่ไงพี่อาร์เก้าแปดเล่นมั้ง หมวกสอง
นี่นี่นี่ฉันชวนให้ผมเล่นจริงเหรอมอน
เอ็มเจ็ดเก้าทีเทิร์ดเพียงเงาขอย่า ตัวแล้วพี่
โอ้มีตัวอยู่ตรงนี้คาโตแถวสะพาน
ผม
เห็นจุดแดงขึ้นนะ
ข้างล่างข้างบน
ข้างข้างข้างผมเนี่ย
ล้มยัง
เกาะสี่แน่เลยม่อนเอ้ยเจาะไม่ลง เยี่ยม มีอีกอ๋อระเบิดดีกว่า มันมันตีอยู่กับใครบนสะพานหรือเปล่าวะ ระเบิดใคร
ข้างหลังนู่นพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมขอ เอ อาร์ ก่อน เวละ ใครใคร
ช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้
เดี๋ยว อยากได้ เอ อาร์ มากเลยไม่มีเลย
ช่วยเลยพี่ช่วยเลยแตกแล้วพี่
ช่วยแล้วช่วยแล้ว
ไม่มีปืนชาร์จเลยศพนี้วะ
เอา พี เก้าสิบ เบา พี เก้าสิบ เบา นี่ เอ็ม พี สี่สิบ อยู่นี่ต้นไม้ ต้นไม้นี่
โอเคพี่
มีไอวอลอยู่นี่ด้วย
สองตัวพี่สองตัว โอ้ยสโคปสี่ไม่ได้เก็บมาในศพนั้น
ไม่ได้เก็บมาหรอกผมเก็บมาแล้ว
ไม่อีกศพหนึ่งศพตรงเสาไฟตรงผมยิงตายนะ
โอ้ยหมอกเร็วอ่ะ เฮ้ยเร็วเกิน
เฮ้ยหมวกแรงนั่นน่ะ
เร็วเกิน อุ้ย
ช่วยทันป่ะพี่
น่าจะได้อยู่
ได้อยู่นะ ใกล้วง เชี่ยแม่งอยู่ไหนวะ มันอยู่ในสุสานนี้เปล่าวะ
สงสัย เป็นโซนที่ผมไม่ถนัดเลยเนี่ยโซนเนี้ย เอส วี ดี
ตกมือตาย
แตกหนึ่ง
ตาย
ทำไมมันไม่ลงจากรถวะ
อ้าว
อ้าวตายหมวก